ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ เหรียญจะขึ้นทุกรูปไหมคะ เจ็ดวันที่แล้วโพสต์เหรียญไม่ขึ้นอีกเลยค่ะ คือ น้ำฝนจะแจ้งทุกคนนะคะว่าเหรียญไม่ได้ขึ้นทุกรูปนะคะ จากประสบการณ์ของน้ำฝนเองนะคะ ในการที่เราผ่านการ สร้างรายได้ จากโบนัสของ Facebook นะคะ หรือว่าเราได้รับการตั้งค่าจากโบนัสของ Facebook นะคะ คือน้ำน้ำฝนจะแจ้งทุกคนว่าเหรียญไม่ได้ขึ้นทุกคลิปทุกรูปทุกข้อความไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะคะ เหรียญจะขึ้นต่อเมื่อมียอดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ากดติดตามนี้ไม่น่าเกี่ยวขออภัย แต่ว่าเหรียญนี้ขึ้นจะขึ้นอยู่กับ ยอดคอมเมนต์ด้วยยอดที่กดไลค์ยอดกดความรู้สึกนะคะเออนั่นแหละมันจะขึ้นตรงนั้น แล้วก็ถ้ามียอดกดแชร์เยอะ คนเห็นโพสต์ของเราเยอะ มีส่วนร่วมในการปฏิสัมพันธ์หมายถึงการมีคอมเมนต์แล้วเราไปตอบคอมเมนต์แล้วมีเพื่อนมาคอมเมนต์ ในในโพสต์โพสต์นั้นของเรานะคะ คือเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับโบนัสเยอะนะคะ คือเหรียญมันจะขึ้นแบบนั้น แต่ว่าถ้าเราโพสต์สมมุติโพสต์วันละสิบ สิบรูป แต่ว่าสิบรูปนั้น ไม่มีแบบว่ากดกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เลย เหรียญก็จะไม่ขึ้นนะคะ เหรียญจะขึ้นก็ต่อเมื่อ มียอดกดความรู้สึก กดแชร์ กดคอมเมนต์ อ่า ประมาณอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอก็ ใช่ก็เหมือนกัน ข้อความก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับ โบนัส Facebook นะคะ โบนัส Facebook นี้ได้จากอะไรบ้างหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะมาบอกนะคะ โบนัสจาก Facebook ก็จะได้จากการที่เราพิมพ์ข้อความเป็นข้อความธรรมดาของเรา เป็นรูปภาพ รูปภาพนี้ให้เป็นภาพที่เราถ่ายเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไปดึงรูปภาพของคนอื่นมานะคะ อันนั้นคือไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ ไอ ตรวจจับได้นะคะ ว่าเราไปดูด รูปภาพของเขามา อันนั้นคือสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือให้เราถ่ายรูปภาพด้วยตัวเราเองนะคะ จากกล้องมือถือของเราเอง หรือว่าเราจะถ่ายเป็นตัวเราเองก็ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้จำหน้าเราได้นะคะ แล้วก็ จะมียอดไลค์เยอะ เพราะว่าเพื่อนๆใน Facebook เราเยอะ อะไรอย่างนี้ถ้าเราถ่ายเป็นรูปหน้าตัวเอง แบบว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้ แล้วก็ สามารถตั้งเวลาได้นะคะ ในการโพสต์รูปโพสต์ข้อความนะคะ หรือว่าโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ เราสามารถตั้งเวลาได้นะคะ เพราะว่า ทุกคนมีเวลาที่จำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สรุปนะคะ เหรียญจะขึ้นทุกรูปไหม ไม่ได้ขึ้นทุกรูปนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ เหรียญจะขึ้นต่อเมื่อ มียอดกด ความรู้สึกก็คือกดไลค์ กดความรู้สึกแบบว่า หัวเราะร้องไห้อะไรเงี้ยนะกดไลค์อย่างเงี้ยเงือประมาณนี้นะคะ ก็คือ ถ้ามียอดคอมเมนต์ เหรียญก็ขึ้นเหมือนกัน ถ้ามียอดแชร์เหรียญก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Numfon ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ Numfon ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ